สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart ครับผม จบไปแล้วครับสำหรับรอบแรกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี แมตช์สุดท้ายของทีมชาติไทยครับผม ทีมชาติไทยของเราพลาดท่ากับทีมชาติเวียดนามครับ ด้วยสกอร์0-1ครับผม แต่หลังจากจบเกมสิครับมันกว่านั้นครับ ผมก็ไม่เคยเห็นคอมเมนต์ไปถึง 4-5 พันนี่ครั้งแรกครับ กับหัวข้อโดยรวมที่เข้าไปคอมเมนต์ถ้าใช้แทนคำได้ต้องเป็นคำนี้ครับ King of Sleeping ครับ กับผลิตภัณฑ์สปอนเซอร์เครื่องนอนโตโต้ครับ <laughs> ที่แฟนบอลชาวไทยเข้าไปกระหน่ำพิมพ์ในคอมเมนต์ต่างชาติครับ เยอะมากๆ ต้องเรียกว่าในแต่ละคอมเมนต์สนุกสนานและฮากระจายครับ วันนี้ผมได้รวบรวมคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลไทยที่เข้าไปพิมพ์ในโลกโซเชียลครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับผมฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับผม คีย์บอร์ดไทยประจันบาน มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกชื่นชมหมอของเวียดนามครับ เขาบอกว่างี้ครับ เขาบอกว่าหมอสนามของเวียดนามเก่งมาก ไม่ว่าผู้เล่นของเขาจะเจ็บปวดมากแค่ไหน สุดท้ายก็รักษาได้ อันนี้จริงครับ ขึ้นมาวิ่งต่อเลยครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่เอาหมอนไปด้วยล่ะ นอนอย่างเดียว ต่อมาบอกว่า สนามบอลหรือโรงแรมครับ นอนเก่งจัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กินน้ำตะไคร้เยอะๆนะครับ ขาจะได้แข็งแรง ต่อมาบอกว่า ธรรมดาของพวกที่ไม่เคยเจอหญ้านุ่มๆ เพราะในเวียดนามไม่มีสนามแบบนี้ นี่ไทย U19 ชุดที่ 3 อย่าโมเยอะรำคาญ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีต้อนรับนักเตะเวียดนามทุกคน โรงพยาบาลของเราพร้อมรักษาและบำบัดนักเตะทุกคน <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมอยากจะบอกว่าฟุตบอลมีเวลาแค่ 90 นาที ไม่ใช่ลงมาแล้วนอน เหมือนอยู่ในห้องนะครับ คุณเล่นฟุตบอลควรมีน้ำใจนักกีฬาอยู่ข้างเส้นแทนที่จะออกจะขยับออกไป แต่อะไรกลายเป็นนิ่ง น้ำใจนักกีฬามีบ้างไหม แบบนี้ไม่มีวันเก่งครับ ฝากถึงแฟนบอลเวียดนามครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมาคมฟุตบอลเวียดนามสนับสนุนโดยเครื่องนอนซาตินครบเครื่องเรื่องการนอน ตามนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ครึ่งหลังนอน 15 นาที ทดเจ็บ 5 นาที ทดนอนอีก 3 นาที สรุปครึ่งหลังแข่ง 32 นาที มันเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สอบถามผู้รู้นี่มันเพจฟุตบอลประเทศไหนครับ <laughs> เขามีแฟนบอลชาวไทยก็ไปเต็มหมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไทยนำเวียดนามจะกลายเป็นซอมบี้ทันที ผมก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกัน น่าจะวิ่งไม่มีหยุดแน่ โอเคครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บอกอะไรหน่อยนะ วันหลังนอนให้พอก่อน แล้วค่อยมาแข่ง เรื่องตุกติกเก่งจริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไทยแลนด์ U19 เล่นดีกว่าเวียดนาม เวียดนามเล่นได้แบบนี้คงไร้การพัฒนาในอนาคต ไม่เป็นไรครับ พัฒนากันต่อไปครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าวันหลังมาละลึงไปแข่งที่ไหน บอกให้เขาสร้างโรงพยาบาลใกล้ๆด้วย ไอ้หือนอนอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนหรือไง ซ้อมเยอะจัดไม่ได้หลับไม่นอนเลยมั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นอนให้สบายเลยนะ ไอ้สลัดผัก <laughs> ที่จริงมันเป็นคำอีกคำนึงนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผู้รักษาประตูโดนบอลเป็นเจ็บ อันนี้ต้องให้เกียรติเขานะครับเขานอนเยอะจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมแชมป์แห่งการนอน ต่อมาบอกว่ากลัวทีม U19 ของไทยจนต้องนอนให้หมดเวลา ต่อมาบอกว่าที่จริงพาหมอนลงไปเลย เอาไว้นอน เก่งแต่นอน ต่อมาบอกว่าเรายอมรับความพ่ายแพ้ แต่พวกเองก็ไม่น่าดีใจหรอก เพราะรูปเกมของพวกเองทำอะไรไม่ได้เลย อย่าปกปิดความกลัวด้วยเสียงหัวเราะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นักเตะเวียดนามตื่นกันหรือยัง เห็นนอนในสนามกันเยอะ สมาคมไม่มีเงินเช่าโรงแรมหรือไง ต่อมาบอกว่า นี่ขนาดเด็กพวกเราไม่ถึง 19 นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นบอลสไตล์โบราณ นอนอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อดนอนมาจากไหน ต่อมาบอกว่า หลับให้สบายนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เดี๋ยว มึงมาเจอกันที่นัดจริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เวียดนาม พวกคุณทุกคนไม่เป็นมืออาชีพ พวกคุณทุกคนมักจะเจ็บปวดระหว่างเกมเสมอ คุณถูกหมอรักษาแล้วก็เดินเข้าไปในเกม สถานการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นตลอดเวลาของเกม พวกคุณทุกคนควรอายแก่ฟุตบอลอาเซียน ชัยชนะเช่นนี้ไม่ใช่การต่อสู้ แต่ผมก็ยังเน้นย้ำนะครับว่าหมอของเขาเก่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคงมีแค่โปรแกรมเล็กๆ ที่เยียวยาหัวใจทีมของเวียดนาม ผู้เล่นไทยจะได้รับประสบการณ์ที่ดี หลังจากแข่งขันเสร็จสุดยอดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การแข่งขันครั้งต่อไป ขอให้นำผ้าห่มและที่นอนมาด้วย หรือถ้าไม่อย่างนั้น คุณควรนอนหลับฝันดีก่อนการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เข้าใจแล้ว เราแพ้ทีมระดับหนึ่งของโลก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การแข่งขันการนอนหลับแห่งชาติ ฟุตบอลอาเซียนเราไม่พัฒนา เพราะการเตะที่เน้นผลลัพธ์มากกว่าการพัฒนาผู้เล่น อันนี้สุดยอดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พบกันชุดใหญ่ U23 ชิงแชมป์เอเชีย เวียดนาม รู้จักจูดเบลไทยอังกฤษไหมเจอกันที่สนามฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย U23 คุณจะรู้จักของจริงเป็นอย่างไร มาดามแป้งของเราเนี่ยส่งตรงมาจากอังกฤษ แฟนบอลไทยก็ใช่ย่อยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามนอนฟุตบอลทีมชาติ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า U23 เวียดนาม 1 ประตูชนะ U17 ของทีมชาติไทย เก่งมากพี่ชาย อายุของทีมชาติไทยเราลดลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ง่วงก็ไปนอน ถ้าไม่อยากเตะบอลเวียดนามทำทุกอย่างที่อยากชนะไทยจนตัวสั่นแต่น่าเศร้าที่ประเทศไทย มีนักเตะที่มีทักษะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามนอนหน่วงคาดหวังแค่ผลลัพธ์จนไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทย U18 ปะทะเวียดนาม U23 เราภูมิใจในตัวเด็กไทยของเรา 16-18 ปี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านัดนี้ไทยวัย 16 ปี ยังเล่นได้เช่นกัน แพ้ 1-0 ให้รุ่นพี่ ถือว่าทีมไทยทำได้ดีกว่าเวียดนาม เวียดนามทำได้แค่ 1-0 ลาก่อนกัมพูชา ผมบอกแล้วอายุทีมชาติไทยลดลงมาเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตลกดีนะ คุณชนะ แต่น้อยคนมากที่แสดงความยินดีกับประเทศของคุณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพื่อนชาวเวียดนามบางคนบอกว่า พวกเขาสามารถชนะได้ แม้ว่าผู้เล่นของเขาบางคนจะหลับ ฉันต้องการรู้ว่าทีมของคุณหลับในขณะแข่งขัน มันจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะชนะอยู่หรือไม่ มันแค่การฆ่าเวลา โปรดลุกขึ้นมาสู้ให้มันมากกว่านี้ แพ้ก็คือแพ้ แต่เราอยากดูเกมสนุกๆ ไม่ใช่เกมที่น่าเบื่อแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าซีเรียสเพื่อนเวียดนาม แมตช์นี้ตลกมาก <laughs> See you คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฉันคิดเสมอว่าเด็กไม่มีเทคนิค แต่ตอนนี้ต้องคิดใหม่ เพราะมีบางทีมที่ชอบนอนเกินไป ต้องหาเตียงให้นะ จะได้นอนหลับสบาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยช่วงนี้แค่ฟุตบอลเด็กมัธยมปลายอายุ 16-17 ปี ไม่มีใครเล่นในลีกอาชีพด้วยซ้ำ U21 เวียดนามทำแบบนี้ได้ไหม ตลกดีว่ะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เจอกันอีกครั้งในนัดชิง ทีมเวียดนามควรนอนให้เพียงพอก่อนการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Sleep Team U23 ชนะทีมชาติไทย U19 1-0 คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามคุณต้องการเตียง ต่อมาบอกว่าน่าเบื่อมาก นอนลงบนสนามเสมอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแพ้ก็คือแพ้ ฉันไม่มีข้ออ้าง แต่เวียดนามควรนำที่นอนมาด้วย ราตรีสวัสดิ์คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันคือสนามฟุตบอลไม่ใช่เตียงนอน ง่วงไหมเวียดนามกลับบ้านและนอน และคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามอยากได้รางวัลนักแสดงยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหลับทั้งเกม พวกเขาอาจจะกลัวแพ้เด็กอายุ 19 ปี เพราะทั้งเกมถูกสอนโดยเด็กชายอายุ 19 สำหรับทั้งเกม <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่หรือพฤติกรรมนักเตะทีมที่บอกว่าเบอร์หนึ่งอาเซียนเล่นแบบนี้ไปเล่นกองทรายเถอะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามพัฒนามาถูกทางแล้วนอนต่อไปจะได้ดีขึ้นเองสอนเด็กให้นอนโบราณซีฟคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามเล่นบอลแบบนี้อย่าหวังพัฒนาต่อไปได้ไกลเลยน่าเสียดายที่โค้ชปลูกฝังในเรื่องของการนอนให้เด็กเรื่องถ่วงเวลาไร้สปิริตนี่คือสาเหตุที่พวกเขาไม่สามารถก้าวผ่านชาติไทยได้เลยเพราะปลูกฝังแนวคิดที่ไม่พัฒนาต่อเยาวชนน่าสงสารจริงๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า U23 เวียดนามกลัวเด็ก U19 ไทย <laughs> ใช้รถบัสคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากลัวเด็กอายุ 17-18 นอนจนหญ้าในสนามตายแล้วเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนไทยหลายคนบอกว่าเวียดนามนอนสนามแต่สำหรับผมเขาต้องมีเวลานอนบ้างคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเวียดนามไม่คู่ควรกับแชมป์ฟุตบอลแต่สมควรได้แชมป์นอนยาวขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า King of Sleep คอมเมนต์นี้ครับเขาเป็นคนไทยครับแต่แทนตัวเองว่าเป็นแฟนฟุตบอลเวียดนามครับเขาบอกว่าผมอยากจะขอโทษคนที่ทำให้รู้สึกรำคาญผู้เล่นของเราในการแข่งขันเนื่องจากทีมของเราเพิ่งตื่นนอนในเวียดนามเมื่อเช้าและก็มาถึงกัมพูชาในตอนบ่ายของวันนี้เองและเอาชนะประเทศไทยในเย็นนี้พวกเขาไม่มีการปฏิบัติการใดๆในเกี่ยวกับการพัก ก็เลยออกไปเล่นเฉยๆพวกเขาเหนื่อยมากจึงต้องพักในสนามเพื่อหลับตามนั้นครับและคอมเมนต์สุดท้ายครับจากแฟนฟุตบอลเวียดนามครับที่เขาพูดถึงแฟนฟุตบอลไทยครับเขาบอกว่าถึงเพื่อนชาวไทยผู้เล่นของเราโกหกในสนามหลายครั้งเพราะว่าพวกเขาหมดแรงจริงๆไม่ใช่การแสดงทีมของเรามีผู้เล่นจำนวนมากติดเชื้อโควิดเหลือเพียง15คนเท่านั้นและผู้เล่น15คนนั้นยังไม่สามารถซ้อมใดๆได้ก่อนการแข่งขันนี้เนื่องจากโควิดนอกนั้นอีก6คนเพิ่งมาถึงกัมพูชาเมื่อช่วงบ่ายวันนี้หลังจากเดินทางโดยรถบัสใช้เวลา7ชั่วโมงไม่มีการซ้อมกับทีมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาไม่เหมาะสำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนชาวไทยจะเข้าใจสถานการณ์ของพวกเราสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้กับเวียดนามด้วยครับผมโอเคครับจบแล้วครับสำหรับคอมเมนต์แฟนฟุตบอลไทยที่เข้าไปในเพจฟุตบอลอาเซียนและเวียดนามครับก็ไม่เป็นไรครับฟุตบอลมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติครับทุกท่านครับทีมชาติไทยของเราจะมีแมตช์การแข่งขันนัดต่อไปครับรอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติลาวครับผมในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 16 นาฬิกาครับฝากทุกท่านเป็นกำลังใจเชียร์นักเตะไทยกันต่อไปครับผมนักเตะไทยสู้ๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับผม